สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดต ลูกหมูนะครับ ตัวที่เป็นตุ่มในคลิปก่อนนะครับ นี่ครับเป็นตัวนี้นะครับนี่ตัวตัวอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยครับ ตุ่มเพิ่นได้ แตกเป็นแผลแล้วก็แห้งไปเองนะครับ ตอนแรกผมว่าจะเอายา ยาถ่ายพยาธิ มาผสมอาหารให้กินนะครับ ค่าแต่ ยากนำงัวนำหญ้า ตัดหญ้านะครับยากอยู่ก็เลย บ่ทันได้มีเวลาเข้าไปซื้อยา ถ่ายพยาธินะครับ มาผสมให้กินเพิ่นก็เซาเองซ้ำนะครับ นี่คือ อีกหนึ่ง ปัจจัยนะครับที่ ที่ผมเลี้ยงหมูดำหมูป่าไว้นะครับเพราะว่า มันมีภูมิคุ้มกัน มันแข็งแรงนะครับ ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่สิบ่บ่ตายมักง่ายนะครับบ่ตายง่ายๆ คือจั่งเป็นโรคเป็นตุ่มจั่งซี้ครับ เราบ่ได้ว่าสิไปหายาอิหยังให้กินซ้ำมันเซาก่อนล่ะ ช่วงนี้อยากผอมนะครับ เพราะว่า สามสี่มื้อมา ที่ผ่านมาผม บ่ได้เอา อาหารมาให้กินช่วงช่วงเย็นนะครับ คา ติดงานแนวอื่น ก็เลยบ่ได้เอาอาหารมาให้กิน ที่นี่หมูก็ได้กินอาหารแค่ ตอนเช้านะครับ สองสามมื้อ ที่ผ่านมา หมูได้กินอาหารแค่ช่วงเช้า ช่วงแลงเพิ่นก็ได้กินบ่เต็มที่มันก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นผอมลงหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ บ่เสียหายอิหยังหลายเพราะว่า หมูเราบ่ได้บ่ได้เลี้ยงขายนะครับช่วงนี้ช่วงนี้เลี้ยงไว้ถ้า เป็นเป็นพันธุ์นะครับเป็นเอาแนว อ่า เอาแนวไว้นะครับเพราะว่า ถ้าขายออกแล้วเวลาเราไปหาซื้อใหม่มันก็ราคาแพงก็เลย ก็เลยเลี้ยงเลี้ยงส่ำมีดีกว่าครับช่วงนี้ เลี้ยงส่ำที่มีเอาไว้ถ้าเป็น แม่พันธุ์ดีกว่า ครับถึงจะใช้เวลาแหน่ก็ ก็บ่เป็นหยังนะครับก็ช่างมัน ตอนนี้เป็นหมูสามเดือนกว่านะครับ อีกเลี้ยงอีกสามสี่เดือนนะครับประมาณลมหนาววีวีพู้นล่ะครับนี่ ลมหนาวมาเข้าถอกรวงพู้นล่ะครับจั่งสิผสมเพิ่นจั่งสิได้หาพ่อพันธุ์เข้ามาใส่ สำหรับชุดนี้นะครับ ตอนนี้สามเดือนนับไปอีกสามเดือนก็สิช่วง ลม หนาว ช่วงหลังออกพรรษานะครับ หลังออกพรรษาได้ผสมอยู่ดอกนะครับ ก็สิหลายหลายตัวนะครับ คัน คันเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เบิดนี่ก็ เจ็ดตัว ออกลูกมาก็หลายเลยล่ะครับคันเจ็ดตัวเจ็ดแม่ นะครับ ส่วนที่ คัดไว้ก็ยังอยู่นะครับนี่ ได้เป็นเศษอาหาร มาจากที่ทำงานนะครับก็จะมีเศษผัก เอ่อเปลือกแก้วมังกรพวกนี้แหละครับเอาทิ่มเข้าให้เบิด มันก็กินนึกเอานะครับ นะครับผม ตัวนี้เริ่มเห็น สีขนที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเป็นหมู บ่แม่นหมูหกเดือนแล้วครับนี่หกเดือนแล้วนะครับ ถ้าเป็นบางคอกถ้ามีตัวผู้มันก็มันผสมแล้วเด้ครับนี่ซ้ำนี่นี่ หมูป่าหมูดำ หกเดือนซ้ำนี่ผสมแล้วนะครับ แต่ว่าคอกผม อีกจักหน่อยกันอ่าอันนี้อีกจักสองเดือนนะครับเลี้ยงเลี้ยงอีกสองเดือนให้เป็นหมูแปดเดือนจึงจะเอาตัวผู้มาใส่ ตัวนี้ก็ หกเจ็ดเดือนคือกันครับนี่ ตัวใหญ่แล้วนะครับเป็นหมูสาว ถ้าตาม ตามเขาเจ้าขายก็จะเอิ้นว่าเป็นหมูสาวพร้อมผสมนะครับนี่ แต่ว่า อยู่นี่บ่ทันได้ผสม รออีกจักเดือนสองเดือนนะครับจะผสม ไล่ๆกันกับแม่นี่นะครับ ให้เป็นหมูสองมานอ่าสองท้อง เขาเอิ้นจั่งใดอะหมูมานสองแม่อ่า นะครับก็สิซื้อซื้อตัวเถิกมา หาตัวเถิกจัก ราคาประมาณบ่เกินหมื่นโอ้น <laughs> บ่เกินหนึ่งพันแปดร้อยนะครับบ่ผิดบ่เกินหมื่นว่าซั่นว่า อ่าอันนั้นมันเป็น งัวนะครับราคางัว สำหรับหมูป่าก็ใช้ราคาหลักพันครับผมซื้อง่ายขายคล่อง ครับ อันนี้เลี้ยงในปริมาณบ่หลายนะครับ มันก็เลี้ยงง่ายจักหน่อยเราได้เศษอาหารใส่ ถังน้อยมานะครับมื้อนี้ได้ใส่ถังน้อยมา แล้วก็จะมีเปลือกนี่ครับ ตัวนี้คือตัวที่เป็นตุ่มนี่ครับสังเกตเบิ่งที่เป็นจุดขาวๆอยู่นำผิวหนังเพิ่นคือ ตุ่มเพิ่นแตก คือจั่งคนเป็นอีสุกอีใสล่ะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ พอมันแตกแล้ว อ่าดื้อดื้อ พอมันแตกแล้วมันก็เป็นแผลตกสะเก็ดนะครับอีกบ่เกินอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวก็ ผิวหนังกลับมาเป็นปกติแล้วก็ขน อ่า ถึงสิสังเกตได้นะครับนี่ ลายแต่งไทยเริ่มจะเปลี่ยนแล้วนะครับ หมูหมูชุดนี้ เพราะว่าเป็นหมูสามเดือนกว่าแล้วนี่ จับจับได้อ่าเพิ่นบ่เห็นเฮา เนี่ยแน่ กินอาหาร อิ่มบ่อิ่มเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ครับ หมูเนาะ อ่า คอกโล่งๆนะครับ ดูดมุนเบิดครับนี่ น้ำมุมคอก อันนี้ดีแน่แต่ มันเป็นหมูน้อยนะครับ คันยังหมูใหญ่นี่ย้านแม่น ขุด หลุมขุดรูหลุดออกไปข้างนอกอยู่ครับ ช่วงที่ฝนตก คักๆเนี่ย มัน ดุดพุ้นเบิดเด้ครับนี่จั่งซี้ เพิ่นเอาดังเพิ่นขุดหากินรากไม้นะครับ บ่ต้องคิดว่าสิมีปลวกมากัดมาเจาะเลย สำหรับคอกหมู ปลวกบ่ได้ใกล้ดอกครับคันมีปลวกนี่หมูดุดกินเบิด คอกนี้ว่างนะครับ เอาไว้เที่ยได้ เอาตัวผู้มาใส่ เอาพ่อพันธุ์มาใส่ พอผสมสองแม่นั่นแล้วก็จะขังไว้ ขังใส่คอกนี้ไว้ก่อนนะครับ ให้หมูน้อยชุดนี้ ใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อย จั่งค่อยปล่อยออกมาใส่บาดนี้ เฮ็ดให้มันเป็นหมูท้องให้เบิดนะครับ มันก็สิจากที่ จั่งซี้ มันก็สิแพร่เด้ครับบาด หน้าแล้งก็ ออกลูกแซวซ่าซั่นตั่วครับ คันมีแม่หมูพอห้าหกเจ็ดแม่ปานนี้ ก็สิพอดีกันกับ เอ่อ เกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนั้น ช่วงลมหนาวแล้ว พอดีเกี่ยวข้าวพอดีมีข้าวใหม่ให้มันกิน เอาข้าว ข้าวใหม่แหน่ ข้าว ข้าวบ่งามแหน่มาให้มันกินนะครับ ก็สิพอมีแนวเกลี่ยหลายขึ้น อ่า เนี่ยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ